เด้อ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  มามามาเร็ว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  เบรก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 
ไปแล้วไปแล้วอ้วนไปทำงานกับแม่ไปแล้วไปก่อนแม่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยขวางทางแม่
แม่ไปจังไร
ขวางทางแม่ไว้ ไปกับหลงด้วยหลงก็จะไป แม่รอผมด้วย โอ้ตากบิดเลยวะ มาเบาเบาเบาไปไม่ทัน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ครับ
อ้วนครับสวยๆ
ครับเสียงด้วย โอ้เจ็บแก้วหูขนาดเลย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีแฟนเพจ
เบิ่งเดี๋ยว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 
ช่อง YouTube ช้างพลายดาวมงคลนะครับวันนี้นะครับแม่นะครับกับพ่อกับน้องดาวนะครับไปทำงานที่เพเนียดเหมือนเดิมสวัสดีครับสวยๆลูกไปสวยก่อนเลย ย่อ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 สวยๆดีๆ
เสียง
รักแม่ครับแม็กรักแม่ครับ
หมดแล้ว
ทำงาน
ไปเราไปทำงานกัน
เราจะไปทำงานกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้วนไปทำงานกับแม่ไปแล้วไปก่อนแม่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยขวางทางแม่
แม่ไปจังไร
ขวางทางแม่ไว้ แม่ผมจะไปทำงานครับ ผมจะไปทำงานกับแม่ครับ ไปแล้วไปทางนี้นะแม่
มาพี่มาพี่
ไปโบลงทางนั่นไปคนละทางนั่นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปหาพี่ก่อน ว่าไปจะไปจะไหน เอาลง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 เอาแม่ไปแล้วคุณแม่ไปแล้ว ออกลงปฏิเพจงาน ไปแล้วไปแล้วอุ้ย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  ไปกับหลงด้วยหลงก็จะไป แม่รอผมด้วย โอ้ตากบิดเลยวะ มาเบาเบาเบาไปไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เอาเดี๋ยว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 ไปก่อน ไปก่อน
ไป ขวางไว้เลยวะขวางทางรถไปเลย ผม
เอาสั่นเอานี่เอา
ไปไปไปคนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ยังไม่ยังกิน
ข้าวเหนียวนี่ละกินหมดที่จากพ่อโลดเอาเส้นก้อนขีดินเดีย้ว
โอ ยกินข้าวเหนียว มาได้ขวางทางเจ้าไว้เดี๋ยวบัดนี้
ไป ไป ไปไป
ไปก่อนเลยครับผมไปก่อนแม่ก็ได้ครับ ปันหูทางไปน่ะ โอ้ยพี่ไป มันประแมนไปหาสั่งเขาเดิน ขวางทางแม่
แล้วมาควงกันไว้มันสิไปได้เด้อุ้ย
เขี่ยวกันเลยเจ้าแม่คอยมาดิมามา
ควงคอยไว้เนาะ
มามามา เฮ้ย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  ไปอีหลีเด้อนั่น ไปหาผู้สาวสิ ไปขี่ไปก่อนเจ้าแม่ ขี่ออกไปก่อนนะถอยถอยถอย
โอ้ย บ่ให้คอยไปเนาะ โอ้ยเนาะแม่อีหลีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปลักหญ้าเขาเฮ้ยเฮ้ยไปลักหญ้าเขาเอ้า ไปลักหญ้าเขา เฮ้ยจะเอาไปแล้วเลย
โอ้ย
โอ้ยขายแตะของกินตัว ไปไปไปมันมีแตะหอเขาคน
นั่น รถแม่ก็เลยดับนั่น นั่น
สตาร์ทสตาร์ทเอาหาจะหาของกิน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออไปบ่ได้มันแม่คนละทาง ลงลัดไป
ลัดไปลงลัดไปโอ้
โอ้ยไปไป
ย
เขาไว้คนกินเนี่ยสร้างจะไม่กินอะไร เหมือนรู้มากนะ FC เหมือนรู้ทางไปที่ทำงานนะครับ
ลัดทางเราไว้
ที่ปะเนียดนะ
เบิ่งล่ะไปย่างลัดทางเราไว้เนาะ
เฮ้ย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  หลงกับพ่อหลงอ่ะหลงลัดไป
โอ้
เฮ้ย
ย
ทั้งหมาทั้งสร้างรถไปนี่
เอาแล้วมันสิไปได้จังได
ขวางทางแม่ไว้ ไปแล้วบัดเฮ้ยเฮ้ย ลงลัดไป
โอ้ยมามาขึ้นมอไซค์มา มาขึ้นมอไซค์มา
เฉียดเยียดเราไป
เครียดแล้วบาดนี้
มามามา มามา มาโอ้มามา
มานั่งมอไซค์นี่มา
นั่งไปได้ดอก ไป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  ไปเอาแม่เดี๋ยวเอาไม่อยู่แล้วเอา ไปกับแม่ หลงกับพ่อหลง
มามามา เยอะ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  มาเยอะมาเยอะ เด้อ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  มามามาเร็ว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  เบรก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 เออเบรกเบรกเบรกเดี๋ยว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 เบรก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 ลูกเบรก
ไปไปก่อนแม่ไป
ไป ไปไปก่อนแม่ไปสั่นไป ไป ไปทางพุ่น ไปเด้อ ไป โอ้พี่หลงกับพ่อพี่หลง ไปแล้วไปแล้ว ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ ไปยัง โอ้สำรวจสำรวจ เออ เป็นไงเป็นไงพี่เลิศรักเป็นไงบ้าง พี่เลิศรักก็อาการก็ดีขึ้นแล้วนะคะกับถ่ายเป็นปกติแล้ว จะพาน้องดาวไปที่พะเนียดนะคะ แล้วน้ำก้นแม่บ่นี่
เดี๋ยว
มาเจอมาเจอมาเจออ่ะพอ
เอาไป ไป โอ้ยเนาะไปไปไป ไป ไป
เมื่อยแล้วมันพอแล้วน้ำก้นแม่เมื่อยแล้วเนาะ ไปครับไปครับไปครับ เยอะเยอะเยอะ มาเยอะมาเยอะ
ไปเลยไม่นั่ง
เร็ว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  มาเร็ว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  เยอะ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 
ไป ไป
มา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  เร็ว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  เร็ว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  พี่พี่พี่
หาของกินหน้ารถ
พี่พี่ แม่อยู่พี่มามามา มามามาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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 
เดี๋ยวมันตกมันบ่ดีใจบ่มันนั่น เอ๊ะ
ไปไปไป เร็วไปเร็วลงไม่เอาไป เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ยแก้วตาหลับโอ้ยพี่แก้วตาดีใจตื่นเลย ตื่นรับพี่ดาวเลย มาถึงที่พะเนียดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงพะเนียดเรียบร้อยค่ะ วิ่งมาเลยค่ะ อยากมาทำงานมากเลย วิ่งมาเลยค่ะ วิ่งมาเลย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนเร็วครับสวยครับ ครับ เฮ้ย